ครับก็สวัสดีนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและก็สวัสดีเพื่อนช่างนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อมนะครับเป็น power amp class D นะครับ class D นี่ครับ class D สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับมา อี เอ หนึ่งศูนย์ ดี สาม ดี นะครับเป็น class D นะครับนี่ class D เป็นยี่ห้อ Eagle Eagle อ่าแปลว่านกอินทรีนะครับนกอินทรีอ่าสุดยอดสุดยอด อาการอะไรยังไม่รู้ครับเดี๋ยว ลองป้อนไฟดูมาเมื่อกี้นะครับมาเมื่อกี้นี่มาเมื่อกี้อีกแล้วประมาณสักเอ่อ ไม่ไม่ไม่ประมาณสักทุ่มอะครับ ทุ่มกว่าๆนี่แหละครับมาเมื่อกี้นี้ เอามาเช็คดู ลองปล้อนไฟ ไฟดูสิ มันเป็นยังไงลูกค้าบอกมันไฟเข้าแต่ว่า เปิดไม่ดังนะครับไฟเข้าแต่เปิดไม่ดัง ยังไงไฟเข้าเปิดไม่ดังเป็นที่อย่างอื่นหรือเปล่าอ้าวดังแปะเลย นี่ครับครับโอ้โหมันจะเปิดดังได้ไงดูสิ ไฟกระพริบ ปิ๊บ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 ตลอดไฟ power กระพริบไฟโปรเทค ทำงานตลอดแต่ไฟ power กระพริบนะครับ ครับ โอ้ยดังป๊อปแปะป๊อปแปะอยู่เลย ป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะนี่เห็นไหมไฟนี้กระพริบโอเค เพื่อไม่การเป็นการเสียเวลาเราก็ มาแกะไอตัว power เลยครับผม นะคะ เดี๋ยวหาไอตัวเครื่องมือช่วยหน่อยโอเคนะครับ นะครับผู้ช่วยครับผู้ช่วย เป็น ช่วยให้ไวขึ้น เครื่องมือพวกนี้เราต้องใช้ มันจะลดในเรื่องเวลา นะครับทำให้เวลามัน คือ จะลดในเรื่องเวลาทำให้เราไม่เสียเวลามากทำให้ เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ลดเวลาได้เยอะนะครับ ใช้เวลาใช้เวลาแป๊บเดียว ไม่เสียเวลามากนะครับผม เห็นไหมแล้ว จ่ายไฟไม่ได้ จ่ายไฟไม่ได้นะครับ โอ้จะขับอะไรกันนักหนานะรถมอไซค์ทำไมต้องทำให้ดังด้วย วัยรุ่นนะ พูดถึงแต่มัน หนวกหูครับ อ้าว เป็นรุ่นใหม่นี่หว่า รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ครับตัวนี้ เอามือ แล้วก็ตามองไปที่ แผงวงจรนะครับแล้วก็ไปดูสังเกตดูว่า ไอตัวแผงวงจรนะมันมีอะไรที่ไหม้ไหม แต่ลูกค้ารู้สึกลูกค้าบอกว่าจะมีควันขึ้น แล้วมันก็ เปิดไม่ติดเลย เออเปิดติดแต่ว่าไม่ดังเลยลูกค้าบอกงี้เราก็ไม่ดูกัน มีรอยไหม้รอยอะไรไหมรู้สึกตรงนี้เปล่า ลูกค้าบอก อ่าถ้ามันราคาสูงไปก็ไม่ซ่อมนะครับ อันนี้ก็ต้องเช็คนะครับยังไม่ซ่อมนะครับ เช็คก่อนบอกลูกค้าบอกเนี่ย มาดูสิ ว่าอะไรมันจะเสียมั่งนะครับ คงยังไม่ซ่อมนะครับผมยังไม่ได้ตกลงราคากัน ยังไม่รู้ราคานะครับ เขาบอกมัน power amp ทุกวันนี้ก็ไม่แพงเขาบอกเงี้ยมันยังถูกอยู่นะครับแสดงว่าเขามีตังค์นะครับผม เขามีตังค์ซื้อ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ท่านอาจจะไม่มีตังค์ลูกค้านะครับบางคนอาจไม่มีตังค์ก็ซ่อมนะครับ ซื้อมาราคา สองพันห้า สองพันแปดแล้วแต่เขาบอก นี้น่าจะนานแล้วล่ะครับเป็นสนิมนะ ดูเหมือนวงจรยังใหม่อยู่แต่มันเป็น เออยังไม่เคยซ่อมหรอกครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันยัง มีกาวมันยังไอ้ติดอยู่เลยอ่ะ ก่อนอื่นนะครับผมเราก็มาเช็คอะไรมั่ง อ่า เช็คในส่วนของ ถ้าเราเจออาการแบบนี้นะครับ เราลองเช็คในส่วนของ ภาคจ่ายไฟ อ่าไม่ใช่ภาคจ่ายไฟภาคขยายก่อนนะครับพูดผิด เรามาเช็คในส่วนของภาคขยายก่อน ว่ามันมีปัญหาไหมทำไมถึง ไฟ protect มันกระพริบกระพริบเอ้ย protect ติดแต่ แต่ไฟไอตัวสีแดงติด protect แต่ power มันกระพริบกระพริบตลอด เช็คง่ายๆนะครับ อันนี้ใช้มิเตอร์ ดิจิตอลวัดก่อนนะครับผมว่ามันเป็นยังไงก็คือวัดวัดแบบ วัดไฟนะครับผม เอาแบบยังไม่ต้องแกะนะครับยังไม่ต้องแกะ วัดไฟดูก่อนเผื่อไฟมันยังมีค้างมีคงมีค้างนะครับ วัด ซอสกับเดนนะครับซอสกับเดน ถ้าวัดแล้วไม่มีไฟก็คือปกติมันจะไม่มีไฟอยู่แล้วล่ะมันถ้ามันอย่างเงี้ยเพราะว่ามันผิดปกตินะครับ เราก็เช็คเลย เช็คในส่วนของ เดนกับซอสเหมือนเดิมนะครับเดนกับซอสเหมือนเดิมนะครับผม ว่ามันช็อตไหม ถ้ามันไม่ช็อตก็ค่อยว่าไปอีกทีนึงนะครับ ฝั่งในไดโอด อ่าก็ดูหนึ่ง สอง สาม คู่นี้ไดโอดนะคู่นี้ มันจะมีบอกอยู่แล้วว่าอ่านี่ไง สามสองศูนย์ห้า สามสองศูนย์ห้าเป็น MOSFET แล้วก็มี เอ็ม ยู อาร์ หรือจะลื้อออกเลยก็ได้ครับแต่ช่างกบแบบเอาแบบนี้ก่อนนี่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามฝั่งละสามคู่นะครับ เช็คเลยปื๊บนานว่าแล้วช็อตเลยเห็นไหม เอ้ยช็อตจริงๆเห็นไหมครับ ตัวนี้ ปื๊บ สลับขา ปื๊บนานเห็นไหม ปื๊บ ป้าบอ่าช็อตฝั่งนี้ช็อตไหมดูนะ ดูฝั่งนี้นะ ช็อตไหม เอาไปนะครับดูฝั่งนี้ต่อนะครับผมช็อตไหม ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ช็อตแล้วแต่ไม่บางทีอาจจะช็อตไม่ไม่ไม่ทุกตัวนะครับผม ขา gate ขาซอสเหมือนเดิมนะครับโอ้ยขา เด่นขาซอสนะครับ อ่าปื๊บโอ้ฝั่งนี้ก็ช็อตเหมือนกันนี่ หนักเหมือนกันเนี่ยเอาการนะเนี่ย ปื๊บ ถ้ามันเต็ม speed อย่างเงี้ยถือว่าช็อตสุดๆอ่ะอย่างอย่างละวัดงี้ใช่ไหมนะ อ่าซอสนี่มันต้องได้ประมาณนี้อ่าสลับก็ต้องมีขึ้น แน่ขึ้นแล้วก็ลงนะครับอ่า เราไม่ต้องสลับวัดก็ได้นะครับ เหมือนเดิมปื๊บนี่เต็ม speed ถึงแม้สลับก็ ป้าบเข้าไปโอ้สองฝั่งถือว่า รุนแรงพอสมควร นะครับ อาการอย่างนี้ก็ตีไว้เลยว่าแผงไดตัวนี้อาอาจจะมีปัญหาด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะถอดออกมาเช็คเลยดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับผม มาถอดมาเช็คเลยจะได้ง่ายๆขอถอดแป๊บอ่านะครับผมพอได้บอร์ดอย่างนี้ออกมาแล้วนะครับเราก็ทำการชำแหละโดยถอด MOSFET พวกนี้ MOSFET เบอร์นี้มันจะเป็น ไอ อาร์ เอฟ หกสี่ศูนย์นะครับหกสี่ศูนย์ อ่านี่ดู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  ใช่หกสี่ศูนย์หรือเปล่า เปิดไฟแป๊บหนึ่ง หกสี่ศูนย์ไหม นี่ไง ไอ อาร์ เอฟ หกสี่ศูนย์ จริงๆนะครับโอ้ย ไปเกาะทำไมไอตัวไม้ เดี๋ยวก็หลุดดอกโอ้ยหลุดล็อกหลุดล็อก อันนี้ก็ เอ่อนี่แหละเบอร์มัน เอส ดับเบิลยู สามสองศูนย์ห้า ก็เป็น ไอ อาร์ เอฟ สามสองศูนย์ห้านะครับผมใส่ได้ ครับสามสองศูนย์ห้าเหมือนกัน โอเคเราถอดทำการถอด ภาคขยายนะครับผมภาคขยายมีปัญหาเราถอดปุ๊บเราก็ จ่ายไฟเข้าถ้าไฟมันขึ้นปกติก็แสดงว่าไม่มีปัญหานะครับเราก็มาวัดในส่วนของสัญญาณ นะครับวัดยังไงเอามาดูกันแป๊บหนึ่งนะครับถอด เรียบร้อยนะครับผม นี่ตัวไม่รู้ว่าตัวไหนเสียมั่งนะครับเสียกี่ตัว นอนอีกลีกอากลากอยู่นี่ครับ เดี๋ยวค่อยเช็คกัน เรามาทำการวัดดูสัญญาณวัดดูความถี่ วัดดูไฟในส่วนของบอร์ดไดนะครับบอร์ดไดตัวนี้ก่อนนะครับผม ได้ชุดนี้นะครับแผงไดแผงตั้งนะครับตรง ที่สร้าง พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับสร้างพัน มาที่ขาเกตนะครับเรามาวัดดูก่อน และต้องเคลียร์ตรงนี้ด้วยนะครับว่ามันอ่า อย่าให้มันติดกันนะเวลาเอาออกนะครับผม มาดูซิ ว่ามีมันมีมาไหม ก็จิ้มเทียบเทียบเลยก็ได้ครับวัดดู gate กับ ซอสเลยก็ได้นะครับ gate กับซอสหรือว่าจะเทียบตรงนี้ก็ได้ เทียบ Input นะครับ Input ของ ตัวนี้นะครับ in หรือเอาก็ได้ in น่าจะ in แหละครับ เดี๋ยวมาวัดไฟ จ่ายไฟดูก่อนนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหมเอ้ยว่าว่ามันไอตัว ไฟมันปกติไหมนะครับเดี๋ยวลองจ่ายไฟดูนะครับ ก็ ต่อผ่านหลอดโหลดด้วยนะครับผมหลอดโหลดที่ทำไว้นะครับเซฟนะครับ ปึ๊บ เก็บ ยากนิดนึงนะครับ อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงครับ ดูไฟกันนะครับ ทำงานไหม อ่าเห็นไหมติดแล้วนะครับผมติดแล้ว โอเคไฟ power ติดเมื่อกี้ไอ้ไฟ protect ขึ้นแต่ไฟ power กระพริบเอาหลุดทำไมเนี่ย กระพริบกระพริบกระพริบอยู่เลยนะครับติดแล้ว โอเคเรามาวัดไฟ นะครับ วัดไฟก่อนก็ได้นะครับ ว่าไฟมันเท่าไหร่ ตัวนี้นะครับผม วัดไฟไฟเลี้ยงไฟเลี้ยง เลี้ยงไฟเลี้ยงก่อน จะหงายจะพลิกก็ได้นะครับแล้วแต่ เท่าไหร่ อุ้ยไม่ใช่ วัดผิดวัดผิด ห้าสิบห้านะครับห้าสิบห้า ห้าสิบห้าโวลต์นะครับผม บวกห้าสิบห้า ครับนะครับ ลบก็ห้าสิบห้าไฟห้าสิบห้าโวลต์นะครับผม อ่ะเรามาวัดขาเกตกับขา สล็อตสิครับขาเกตกับขาซอสดูสิ คงรู้กันนะครับมาตรงไหนนะมาวัดดู เกตกับซอส ห้าโวลต์นี่เห็นไหมมีแล้ว ห้าโวลต์ถือว่าได้นะครับห้าโวลต์นะ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้เหมือนกัน ห้าโวลต์ไหม ห้าโวลต์ ห้าโวลต์โอเคห้าโวลต์อ่าห้าโวลต์เหมือนกัน แล้วเราได้ห้าโวลต์นะครับถือว่าน่าจะใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวมาอ่าเทียบอย่างนี้ กราวคลิปกราวแล้วมาวัดขาเกตดูนะครับคลิปตรงกราวก็คือตรง input อะ แจ็ค input มาเทียบดูขาเกตนะครับ อ่า นี่ได้ คือ ห้าโวลต์ ห้าอันนี้ อันนี้ฝั่งอะไรเดี๋ยวดูก่อน ห้าโวลต์ ห้าโวลต์ ฝั่ง high อันนี้ฝั่ง low ฝั่ง low ฝั่งลบนะครับ ลบจะอยู่ขาซอส นี่ครับไหนอ๋อเดี๋ยวจะอธิบายนะครับ ถ้าวัดในลักษณะอ่าจริงๆอ่ะเวลาช่างกบวัดช่างกบจะเทียบตรง ground ground ตรงจุดนี้นะครับ ground ตรงตรงจุดนี้นะครับผมหรือไม่ก็วัดเลย ซอสกับ gate source กับ gate source กับ gate ต้องได้ประมาณห้าโวลต์กว่าๆไม่เกินหกโวลต์ส่วนมากก็ห้าโวลต์กว่า และอีกวัดอีกวิธีหนึ่งก็คือ คีบกาวอ่าคีบกาว กาวตรงนี้ input นะครับ กาว input เราก็มาวัดฝั่งอ่า ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง low ฝั่ง low ก็คือฝั่งไฟลบนะครับเขาเรียกว่าฝั่ง low ฝั่งไฟลบ ไฟลบนี่จะเป็นขา อ่าขาซอสนะครับ ที่มันกินแรงไฟนี่ครับขาซอส นี่ขาซอสขานี้นะครับขาซอส ที่กินแรงไฟนะครับ ขาซอสอ่า อ่าได้ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าโวลต์นี่แหละลบ ส่วนฝั่งกินแรงไฟบวกก็เป็นฝั่ง high นะครับ ก็คือขา ฝั่งอ่าเด่น อ่าติดติดอยู่นั่นแหละ เอาเอาไงมิเตอร์ อ่าโอเคห้าสิบห้า ไฟมาปกติ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ส่วนเราจะวัดขา gate มันจะต่างกันนะครับ มันจะต่างกัน เพราะว่า เพราะว่าไม่มีเพาะครับ <laughs> เอาง่ายๆ ฝั่งอ้าว หลุดแล้ว ฝั่ง high ฝั่งกินไฟบวกมันจะได้ประมาณห้าโวลต์นะครับ อ่าได้ประมาณห้าโวลต์ดูนะ ห้าโวลต์เห็นไหม ห้าจุดแปด เอ้ย ห้าจุดห้าแปด ห้าจุดห้าเจ็ดได้นะครับนี่ R ก็ไม่ยืดไม่ขาดไม่ อันนี้ ห้าจุดห้าห้า เอ้ยเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดู เผื่อมันไม่เหมือนกัน ห้าจุดห้าห้าห้าหก เออได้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 ครับได้ นึกว่าไม่ได้ ห้าจุดห้าห้า ห้าจุดห้าหก ห้าจุดห้าสี่ ได้นะครับ แสดงว่า R ขา gate กับพวกไดโอดพวกนี้ สี่หนึ่งสี่แปด ไม่มีปัญหานะครับ ค่าไม่ยืด ค่าไม่ยืดนะครับ ค่าไม่ยืด ค่าไม่ลดนะครับ อ่า มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ขา gate มันจะได้ไฟ อ่า ไฟประมาณ สี่สิบแปด ไม่เกิน ห้าสิบ โวลต์นะครับ ไม่เกิน ห้าสิบ โวลต์ เพราะว่ามันจะได้ต่ำกว่าไฟเลี้ยงลบ ห้าสิบห้า โวลต์นะครับ ดูนะครับ อ่า นี่เห็นไหม อ่า อันนี้ไม่เสียนะครับ ไม่ ไม่ใช่ว่ามัน มันมีปัญหานะครับ มันใช้ได้ นี่ สี่สิบแปดจุดเก้า ถ้าไฟเลี้ยง นี่ไฟเลี้ยงลบ ห้าสิบห้าจุดห้าสิบสี่ ห้าสิบ เกต อ่า มันจะได้อย่างนี้แหละครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันได้ ห้าจุดห้า ไหม เราก็มาเทียบขาซอสนะครับ ขาซอสฝั่งโลนะครับ อ่า ได้เท่ากันไหม สิบแปดจุดเก้า สิบแปดจุดเก้า นะ อ่า อยากรู้ความถี่ ความถี่มันจะได้ไหม ดูสิ อ่า ไม่ได้ ฝั่งไฮ อ่า ฝั่งไฮมาแล้ว อ้าว ทำไมน้อยจัง ฝั่งไฮ ความถี่มีไหม สองจุดสี่ เค เอง ฝั่งโล ห้าสิบ ช่างกบก็ไม่เคยวัดนะ เพราะว่าไม่เคยเอามิเตอร์วัดนะ ใช้แต่ไอตัว ออสซิลโลสโคป เดี๋ยวไปดู scope จะใช้ scope วัด อ่า เราก็วัดขา gate กับขา ขา source gate กับ source นั่นก็ได้นะครับ สัญญาณมันก็ มา แบบรูปแบบปกตินะครับ ดูนะครับผม เดี๋ยวให้ดูรูปสัญญาณ ใกล้ๆ นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เลยอ่ะมาดู ดูกันซิ เกี่ยวกับซอสเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เกี่ยวกับซอสนี่ครับ สวยงาม วัดอย่างนี้เลยก็ได้มันจะได้รูปร่างสวยงามนะครับนี่เห็นไหม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เค นะครับ วัดเลยเกตกับซอสนี่สวยงามตามท้องเรื่อง จิ้มอย่างนี้เลยครับปึ๊บ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเกตกับซอส สัญญาณมา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เค หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เค นะครับ โอเคครับ ถ้าช่างกบเทียบกับกราวอ่ะลองเทียบกราวตรงนี้ดูซิ เทียบกราวอ่าตรงหน้าแท่นเครื่องมันจะขึ้นแบบไหนมาดูซิ อ่าแต่เทียบกราวหน้าแท่นเครื่องก็ต้องฝั่งฝั่งโลมันจะสี่สิบแปดโวลต์ใช่ไหม อ่าขาเกตแล้วก็ คูณอ่าพบคูณสิบนี่ครับพบคูณสิบเนี่ยนะครับผมฝั่งไฮมันห้าโวลต์อยู่แล้วนะครับ มันไม่มีปัญหา ขยับลงไปอีก นี่ครับ ปึ๊บมันจะขึ้นไหมไม่ขึ้นดีกว่า ขึ้นอยู่ นี่ไง โอ้ย เดี๋ยวทำไมมันทำแม่งทำแม่งนี่เนาะ แต่สัญญาณมันก็มาแล้วล่ะครับดูฝั่ง ฝั่งไฮสิ นี่มันมาแล้วนี่ มันมันมันจะเป็นคลื่นคลื่นแปลกๆนะมันจะเป็นหัวหยักๆนะฝั่งไฮนี่ ครับดูนะ เป็นยังไงไม่รู้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เดี๋ยวตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมครับ มันพึบพับพึบพับไม่รู้ไม่เหมือนเมื่อกี้นี้อ่ะ ถือว่ามาแล้วล่ะครับมาแล้วไม่มีปัญหาทำไมมัน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไม่รู้ครับ อืมครับ หัวมันจะแตกๆเดี๋ยวลงมาก่อน นี่ครับหัวจะแตกๆนี่เห็นไหม หัวหัวมันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ฝั่งไฮนี่หัวจะเป็นแตกๆแบบเป็นหัวแตกนิดนึงนี่ข้างบน ถ้าเราวัดอย่างนี้นะครับถ้าเราเทียบกราวตรงตรงอินพุตตรงนี้ มาวัดมาวัดฝั่งโล ฝั่งโลจะเป็นอย่างนี้งงงงงไปเลยเดี๋ยว แปลกๆนะ ไม่เหมือนอ่าวัดขาเกตขาซอสเลยนี่ นี่โอเคอยู่ครับ เราต้อง อันนี้ scope scope ช่างกบนะคือตั้งคูณ คูณสิบอ่ะ ถึงจะได้สัดส่วนแบบนี้นะครับผมโอ้ก็ประมาณนี้ครับผม คือมันก็ใช้ scope ใหญ่นะไม่เหมือน scope เล็กมันจะ auto อยู่แล้วกด auto นี่ไม่มี auto นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมแนวทางนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผม ในการตรวจเช็คซ่อมหรือจะวัดเป็นไฟอย่างที่ช่างกบวัดอ่ะ คือถ้าวัดเป็นแบบนั้นมันมันก็น่าเชื่อถือประมาณอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ถึงร้อย แปดสิบ แปดสิบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าวัดไฟเฉพาะไฟอย่างเดียวว่ามันได้ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้ามี scope วัด มันก็ดีไปอย่างหนึ่งเราจะได้เห็นรูปคลื่นนะครับรูปคลื่นว่ามันสวยงามไหมนะครับผม ปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คงต้องจบคลิปเพราะว่า จะเสนอราคาลูกค้าก่อนนะครับผมเพราะว่ายังไม่ซ่อม พวกนี้ดีนะที่บอร์ดไดพวกนี้ไม่เสียนะขอถอดก่อน เสียเฉพาะ MOSFET นะครับดีแล้วล่ะครับผมจะได้ไม่แก้เยอะ ถ้าเสียพวกนี้ก็ไม่ยากครับเปลี่ยน ไอ ซี พวกนี้จบครับผมไม่มีปัญหาวัดสัญญาณโอเคครับก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปช่างกบ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไป ก็ขอบคุณมากทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากทุกคน ที่เข้ามารับชมสวัสดีครับผม